ครับ ขอไปดูที่งบไตรมาส สาม ของ BPP บ้านปูพาวเวอร์ ที่เขาบอกว่า โอ้โห สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะ เป็นตรงไหนของ BPP เราจะได้ตามต่อได้ถูก เพราะว่าท่านนักลงทุนฝากถามมาครับ คุณกิรณะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับคุณยุทธนาก็ไตรมาสสามของปีนี้นะฮะปี สองห้าหกหก หรือคศสองพันยี่สิบสามเนี่ย เรามี EBITDA หรือว่าเป็นตัวแทนของกระแสเงินสดนะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบๆ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ อันนี้ต่อไตรมาส ซึ่งก็สูงเป็นประวัติการณ์ อันนี้หลักๆมันก็ สะท้อนความสำเร็จของการเข้าไป Take Over โรงไฟฟ้า Temper หนึ่ง กับ Temper สอง นะครับในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้จากบรรทัดแรกเลยรายได้ของเราก็สูงเป็นประวัติการณ์ด้วยนะครับลงมาแล้วก็กระแสเงินสด นะครับ นั่นก็คือส่วนที่รู้สึกว่า เราน่าจะสร้างฐานใหม่ฐานที่แข็งแกร่งในการสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานให้กับกลุ่มบริษัทบมจ.บ้านปูพาวเวอร์ได้ไปในอนาคตครับผม
ครับ ตัวกำไรเบื้องต้นขอใช้คำนี้ของบ้านปูพาวเวอร์ในไตรมาส สาม ที่ดูดีมากๆ หลักๆแล้วเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรครับ คุณกิรณะครับ
ครับก็ คือ อย่างที่ทุกที่เคยเรียนทุกท่านผ่านสื่อต่างๆนะครับเราเริ่มไปทำธุรกิจไฟฟ้าในสหรัฐอเมริกา
อืม
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นไปซื้อโรงไฟฟ้า Temper หนึ่ง หรือ Temper หนึ่ง นะครับ เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองปีนี้เองเนี่ยเราเข้าไป ซื้ออีกโรงหนึ่ง Temper สอง หรือว่า Temper สอง จึงทำให้ตอนนี้ เรามีกำลังการผลิตของโรงไฟฟ้า Temper หนึ่ง บวก Temper สอง เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ซึ่งอย่างจากในรูปเนี่ยมันเป็นโรงไฟฟ้าแฝด นะครับมันเป็นโรงไฟฟ้าที่มีกำลังการผลิตรวมกันแล้วก็มี share facility ทั้งในเรื่องของการจัดซื้อแก๊สนะครับในเรื่องของการแชร์ต้นทุนมี economy of scale หลายเรื่องมันจึงทำให้เป็นโอกาสในการที่เราเข้าไปทำกำไร นะครับแล้วก็ประกอบกับหน้าร้อนที่ผ่านมาเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยเป็นช่วงที่หน้าเป็นช่วงที่เป็นฤดูกาล ร้อนปกติอยู่แล้วนะครับของรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาตลาดไฟที่เราอยู่เนี่ย โรงไฟฟ้าทั้งสองโรงเนี่ยมีค่าความพร้อมจ่ายแล้วก็มีความพร้อมทางด้านวิศวกรรมสูงมากนะครับที่จะสามารถจ่ายไฟได้ภายในภายใต้สถานการณ์ที่อากาศมันร้อนจัดนะครับจึงทำให้ทั้งสองโรงเนี่ยเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็คือตรงกับไตรมาสสามนะฮะซัมเมอร์ในเท็กซัสเนี่ย จึงสามารถสร้าง รายได้ได้เป็นประวัติการณ์นะครับซึ่งก็สะท้อนออกมาในกระแสเงินสดกำไรขั้นต้นนะครับที่ที่สูงเป็นประวัติการณ์ครับผม
ครับ อ๋อ สองโรงไฟฟ้าที่ BPP ไปลงทุนไว้ที่สหรัฐอเมริกา เริ่มเห็นผลอย่างนั้นใช่ไหมครับ คุณกิรณะ
ใช่ครับ ตอนที่เราไปลงทุน Temple One ครั้งแรกเนี่ย เดือนพฤศจิกาปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ ก็ตอนนั้นเราก็ถูกถามเยอะว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงสนใจตรงนั้น ก็ต้องอย่าลืมว่าเราเริ่มลงทุนเนี่ย ตอนนั้นบริษัทแม่นะครับ บมจ.บ้านปูก็ไปลงทุน shale gas ในเท็กซัส เอ่อ บมจ.บ้านปูพาวเวอร์ก็ตามไปลงทุนโรงไฟฟ้าแก๊สในเท็กซัสตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็ operate โรงไฟฟ้า Temple One มา สองพันยี่สิบสอง ทั้งปีนะครับ ก็มีคนเป็นห่วงเกี่ยวกับ เอ๊ะ การทำธุรกิจไฟฟ้าในอเมริกามันมีพวกความเสี่ยงเกี่ยวกับพวกตลาดไฟเสรีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เราก็มีการสร้างทีม มีการเรียนรู้ มีการศึกษา แล้วตอนนี้พอจังหวะดีเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย ดีล Temple ทู ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าแฝดกับ Temple One เนี่ยมัน เกิดขึ้นมานะครับ เราก็เลยเข้าไปซื้อ แล้วก็พอได้เข้ามาเนี่ย ผมว่าในหลายๆ เอ่อเหตุผลที่เราต้องการเข้าไปลงทุนเนี่ย เราสามารถทำให้มันเกิดผลได้ในทางปฏิบัติ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดซื้อเชื้อเพลิงที่มันมี economy of scale การเจรจาครั้งเดียว ซึ่งที่ผ่านมาโรงไฟฟ้า Temple วัน Temple ทู เนี่ย ตั้งแต่เริ่ม ซี โอ ดี มาเนี่ย ไม่เคยมีเจ้าของเดียวกันแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ นี่เป็นครั้งแรก จึงทำให้มันมีการ economy of scale มีการประหยัดต่อขนาดในหลาย ๆ ส่วนนะครับ รวมถึงเรื่องพวก spare part maintenance plan ทั้งหลาย แล้วก็มันมีความใหญ่พอ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ที่จะ สี่ ยูนิต ที่จะสามารถทำให้แผนการซ่อมบำรุงเนี่ยมันสามารถ ยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ สำคัญที่สุดเลยมีเครื่องที่จะพร้อมรับสภาพอากาศที่อาจจะผันผวนในรัฐเท็กซัสในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมา ซึ่งไอแนวคิดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดผลในทางรูปธรรมนะฮะสะท้อนได้จาก EBITDA ของเราในช่วงไตรมาส สาม ที่ผ่านมานะครับ
ครับ และนี่คือครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป็นเป้อเนกประสงค์แบบหูรูดครับ มีทั้งหมด สาม แบบ สนใจสั่งซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้ สินค้าพร้อมส่งแล้วครับ มีทั้งสิ้น สาม แบบ นี่คือแบบที่ หนึ่ง สุขกาย สุขกายสัญลักษณ์เป็นรูปเต่าครับ สื่อถึงอายุยืน มีความหมายถึงสุขภาพที่ดีและสมบูรณ์มีอายุยืนยาวครับ แบบที่สองครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูด แบบที่สอง เอ็ม พี สุขใจ เป็นรูปนกกระเรียนคู่ สื่อถึงความรักครับ นกกระเรียนคู่ สัญลักษณ์แห่งรักแท้ เป็นความรักความผูกพัน เพราะนกกระเรียนจะอยู่เป็นคู่ด้วยกันตลอดชีวิต ไม่แยกจากกัน นอกจากนี้ครับยังหมายถึงให้อายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำงานราบรื่น เป็นไปด้วยดี และส่งเสริมนะการเรียน นะให้ได้ผลการเรียนที่ดีด้วย นี่เป็นแบบที่สอง เอ็ม พี สุขใจนะครับ แบบที่สามครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูปแบบที่สาม เอ็ม พี สุขทรัพย์ นะดูเผินๆเหมือนตู้ปลาครับ จริงๆเราต้องการสื่อนะครับ เป็นความหมายที่ดีอีกความหมายหนึ่งนะครับ เอ็ม พี สุขทรัพย์ปลาคราฟแปดตัวสื่อถึงความร่ำรวยครับ ปลาคราฟเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ ได้กำไรหรือประโยชน์จากการทำธุรกิจ ซึ่งหมายรวมทั้งการลงทุน นะด้วยนะครับ เมื่อรวมปลาคราฟด้วยกัน แปด ตัวจึงหมายถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวยเงินทองโดยไม่มีที่สิ้นสุดครับ นี่คือแบบแบบที่สาม ถ้าชอบทั้งสามแบบ ตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเลือกแบบไหนดี แล้วก็ชอบทั้งสามแบบเชิญครับ เนี่ยนี่เป็นเซตเลย สั่งครบเซต สุขกาย สุขใจ สุขทรัพย์ ในราคาพิเศษเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า สินค้าพร้อมส่ง สั่งได้แล้ววันนี้ เป้พรความสุขนะครับ สั่งครบเซต สามใบ สามแบบ ราคาพิเศษ หกร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมรับถุงพรความสุข หนึ่งใบ จัดส่งฟรีครับ นะสุขใจทั้งทั้งผู้ให้ สุขใจทั้งผู้รับ นะต้อนรับในช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ท่านจะได้นำเอากระเป๋าเรียกทรัพย์เนี่ยนะไม่ว่าเป็นการมอบความสุขให้กับตัวเอง คนในครอบครัว คนรอบข้างที่เรารัก ญาติสนิทมิตรสหาย หรือคนที่ท่านปรารถนาดีด้วย สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็ เชิญได้เลย สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ